พูดถึง กระแสข่าวในช่วงนี้นะครับมันก็จะมีข่าวเรื่องบุคคลมีนักการเมืองไปพัวพันกับผลประโยชน์เกี่ยวกับธุรกิจสีเทาเกี่ยวกับแก๊งสแกมเมอร์ หนึ่งใน บุคคลที่ มีข่าว นะฉลับแฉบไปฉลับมาเนี่ยนะครับข้างๆเคียงๆนะบางสำนักข่าวก็ระบุชื่อไว้เลยนะแล้วก็ วันนี้นะครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับซึ่งก็คือบุคคลที่ มีข่าวพาดพิงในเรื่องแบบนี้เนี่ยนะครับคือนายวรภัคธัญญาวงศ์ซึ่งก็เดินทางมาเข้าร่วมการประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยเนี่ยนะครับ นักข่าวถามรัฐมนตรีช่วยคลังนะครับนายวรภัคบอกว่าเอ๊ะท่านคะท่านมีชื่อถูกเชื่อมโยงว่าเป็นหนึ่งใน7นักการเมืองที่ไปเกี่ยวข้อง กับธุรกิจสแกมเมอร์หรือธุรกิจสีเทาในกัมพูชาด้วยเนี่ยจะชี้แจงอะไรหรือไม่อย่างไรนะครับนายวรภัคก็บอกว่า หากมีโอกาสแถลงข่าว นะหากมีโอกาส ก็จะแถลงข่าวในเรื่องนี้นะครับพูดแค่นี้แล้วก็เดิน เข้าห้องประชุมทันทีเลยนะครับคือเรื่องแบบนี้เนี่ยนะครับ ไม่ต้องรอให้มันแบบเวลาหรือมีโอกาสแถลงข่าวอะไรคือโอกาสในการแถลงข่าวเนี่ยอยู่ที่ตัวท่านเลย ท่านเป็นคนกำหนดโอกาสเป็นคนกำหนดวันเลยว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยนะ ผมต้องชี้แจงความจริงเป็นแบบนี้อันนี้คือความเท็จอันนี้คือความจริงเอาหลักฐานเอาอะไรต่างๆมาพูดให้มันเคลียร์ คือวันนี้ก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อข่าวต่างๆเหล่านี้แต่เมื่อมันมีข่าวแล้วมันกระทบ อะไร กระทบต่อความเชื่อมั่น ต่อรัฐบาล นะ ถ้าไม่จริงต้องรีบออกมาปฏิเสธข่าว ว่าไม่จริง นะไอ้ที่ข่าวที่ออกมาเนี่ยมันไม่จริงตรงไหนอะไรอย่างไรนะก็อธิบายไปนะครับคนเขาจะได้เลิกสนใจข่าวแบบนี้นะฮะอย่าทำให้มันคลุมเครือปล่อยเวลาเนิ่นนานไปเนี่ยไอ้คนที่เขาต้องจะโจมตีหรือไม่ใช่จ้องจะโจมตีแหละแต่เขารับข้อมูลข่าวสารมาเนี่ย เขาก็เอ๊ะคือมันก็อย่าปล่อยให้เรื่องแบบนี้มันเอ๊ะนาน พอเอ๊ะนานปุ๊บมันจะไปทำลายความเชื่อมั่น นะมันจะไปบั่นทอนความเชื่อมั่นทั้งต่อตัวท่านเองทั้งต่อสถานะของรัฐบาล เรื่องแบบนี้ต้องรีบเคลียร์ครับ นะ ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่ข่าวนี้ไม่จริงแล้วผมไม่ได้ไปเกี่ยวข้องด้วยเลยไม่ว่าจะขั้นตอนไหนกระบวนการไหนจะเป็นผู้ถือหุ้นจะเป็นกรรมการบริษัทหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ต้องรีบออกมาเคลียร์ ความจริงต้องพูดกันให้ชัดเพราะทุกวันนี้นะครับในสังคมโซเชียลมีเดียสื่อสังคมออนไลน์เราทราบกันดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ เรื่องบางเรื่องเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้มีมูลอะไรหรอกเพียงแต่ว่าเอารูปนั้นไปปะเอาข่าวนี้มาแตะนะเอาลิงก์นี้มาใส่ แล้วก็แชร์กันไป คือคนนี้ก็มีความหลากหลายไงมีทั้ง เข้าใจไม่เข้าใจมีอคติไม่อคติแต่พอรับรู้ข่าวแบบนี้ไปเนี่ยบ่อยเข้าบ่อยเข้าเห็นในหลายๆเพจเข้าเนี่ยก็หวั่นไหวนะเพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ ปล่อยให้เนิ่นนานนะไอ้การตอบเพียงว่าหากมีโอกาสจะมีการแถลงข่าวคำถามคือโอกาสนี้มันมาจากไหนล่ะครับ โอกาสนี้มาจากไหนก็มาจากตัวท่านน่ะ นะไม่มีใครไปบังคับห้ามท่านแถลงไม่ใช่เหรอท่านก็แถลงสิความจริงเกี่ยวกับท่านนะคือสังคมก็จะได้แบบโอเคจบไปหนึ่งเคสแล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วอะไรแบบนี้นะฮะนี่ก็เป็นเรื่องนี้ซึ่ง ตอนนี้เรื่องสแกมเมอร์เนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่สำหรับบ้านเราแล้วเพราะว่า มันไปพัวพันในหลายเรื่องทั้งเรื่องการเมืองทั้งเรื่องความปลอดภัยของประชาชนทั้งเรื่องเศรษฐกิจแล้วหลายประเทศที่ คนเขาเป็นเหยื่อเนี่ยเขาก็ขยับเอาจริงเอาจังไม่ว่าจะเป็นจีนเกาหลีใต้นะญี่ปุ่นเวียดนามอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับบ้านเราเองนี่ก็เป็นวาระสำคัญเรื่องนี้เป็นวาระสำคัญที่รัฐบาลนายกอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยนะครับถึงขนาดมีการตั้งคณะกรรมการระดับชาติขึ้นมาเพื่อที่จะมาจัดการเรื่องนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กเนี่ยไม่ใช่แล้วนะฮะ